ย่ำทางย่ำทาง ทีมงานสายโหด โอ้ลื่นครับ <laughs> อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ นะครับฝั่งนู้นนี่น่าจะติดลมแล้วหกล้อ ใส่หมองเอาดินอยู่ใส่ครับเอาดินทางบนไปเททางบนใช่ปะเนี่ย อ๋อ สุดยอดสุดยอด ก็หลังจากฝนถล่มครับก็น่าจะได้เวลาลุยกันละทีมงาน เป็นทีมงานที่เขามาทำภารกิจขุดลอกอ่างเก็บน้ำลำตะโคงครับที่ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ยครับพี่ๆรถสิบล้อ ย่ำทางครับ ย่ำทางก่อนเลยโหดๆจุดเอาดินอยู่ฝั่งนู้นครับ เนี่ยเอาดินฝั่งนู้น แล้วนี่คือเส้นทางที่เขาจะวิ่งผ่านเนี่ย เส้นทางที่จะวิ่งผ่านไปเทฝั่งนู้น หกล้อนี่น่าจะจม เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ กำลังจะทำการ ช่วยเหลือ ติดบ่ครับ ติดให้จอดเรียนได้เสื้อ <laughs> อ้าวเจ้าคือมาอยู่นี่เจ้ามาผ้าขาวโบอยู่นี่ดิ ใส่รถแมคโครเขาจมน้ำอยู่ใส่
คุณล่ะครับอยู่ฟังคุณหลังวัดคุณล่ะครับ
โอ้หลังหลังวัดทางนั้น
แม่นครับนี่ละไปนี่ละอ้อมไปหาละ เห็นโคกต้านี่แหละครับไปเห็นเลยล่ะ
เขาเขากู้ไปเขากู้ไป
ยังครับ
สาเหตุเกิดจากหยัง
ไอ้น้ำท่ามันขาดครับ
โอ้เพิ่นไปปั่นคู่บ่
แม่นครับปั่นกับผมละเมื่อวานกับท่านนี่ละ ปั่นเสร็จแล้ว
อ๋อ
ผมมันขามเมื่อวานเกือบโตคือกันละเมื่อวาน
แสดงว่าไปสองคัน
แม่นครับผมไปเปิดน้ำสองคันเลยเฮ็ดว่าที่เรียนฟังคุณ
ไต่คู่ไปนี่แหละวะที่
ก็ตอนแรกก็เป็นทางนี่แหละบัดนี้น้ำมันก็ไหลคอย
อ่า
ไหลคอยไหลไปไหลมาบัดนี้ปั่นเร็วๆน้ำก็ทักไป
มันน้ำมันเพิ่มขึ้นมันดันเดี๋ยวบัดนี้
แม่นครับมันดันขึ้น บัดนี้ผมหัวน้ำซ้อเด้ยางไปโค้เข้ามา มันหอดเหลือร้อยหนึ่ง
เรา เรามันสไลด์ลงไปดิมันดิน
คนบัดนี้คนยางลงข้างล่างครับ
อ๋อมันยางลงทางล่าง
ตอนแรกก็น้ำบ่หลายดอกเพียงแขกเดียว
อืม
เพียงแขกไปลงไปลงมา
มันจมดิมันจมบ่
ขึ้นบ่ได้บัดนี้ แม่นครับ
พอจมปุ๊บน้ำมันเพิ่มเรื่อยๆมันก็เลยท่วมรถ
แม่นครับโม่น้ำไม่แห้งเลยบานนี้
อ๋อ
เอาบ่ทันเลยว่านนี่ ผมกับยางมาก่อนครับนี่
อ่า ป๋าทีมงานมาจากไสป๋า
ก็ได้สีเกต
ศรีสะเกษชื่อทีมงานอะไรป๋า
เขามักยก
เฒ่ามักจก
มือเสียด
อ๋อป๋าซื้อหยังป่ะเนี่ย
ทวีศักดิ์
เสียทวีศักดิ์ทีมงานเฒ่ามักจก เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จกหรอกดันก่อน
อาทิตย์หนึ่งหรอ
<laughs> จอดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วป่ะป๋า
ฝนตก
ก็เพิ่งจะเริ่มทำทางวิ่งวันนี้ ไป โรบอคอปนี่เขาแหลกอยู่แล้ว
มิสเตอร์โบญี่ปุ่น
ฝั่งโน้นมีปัญหาไหมป๋าถนน
พูดถึงมิสเตอร์โบอยู่ในน้ำที่มันเกิดอยู่วัด
อ๋อขั้นที่จมน่ะปะครับ ป๋าเห็นตอนเห็นตอนรถจมบ่
อยู่ตรงกันทั้งสองคันครับไปกันสองคันสองคัน
อ๋อ ไปปิดน้ำสองคัน
คันนี้ออกมาก่อนคันนี้ก็โยมกันเลยออกมาได้เพราะมันใหญ่
อ๋อ ก็คือไปคู่ แล้วคันนี้เนี่ยออกมาก่อนพ้น แต่พี่โม่เนี่ยไม่พ้น
เขาเขาแดนออกลงข้างล่างนะ
ครับ
คือถนนถนนมันขาดนะ
ครับ
ถนนมันขาดเขาเขาแดนลงข้างล่าง เขาต้องแล่นลงไปข้างล่างเพื่อได้ติดลมนะแฟนต้องติดลมนะ
ครับผม
ติดลมมาถนนที่เท้าเฮ็ดเมื่อวานน่ะ
ครับ
มันพังลงมาหน้ามันก็ซัดลงมาเลย
อ๋อ น้ำก็เลยมาท่วมถ้าเกิดว่าถนนบ่พังน้ำก็บ่บ่ท่วม
แม่
ก็สิติดธรรมดา
ก็ติดธรรมดาไปดึงกันดึงมาทันเมื่อวาน
เออ
รถไม่สัมก็ท่านไหนพ้นเดือนหนึ่ง
มันอยู่ใกล้ลำห้วยแม่นบ่ครับหม้องนั้น
มันเป็นอ่างเก็บน้ำเลยมันมาจากสามสี่หมู่บ้านลง
อ๋อ นี่ สาเหตุรู้แล้ว ยังไม่ถึงรถเลยรู้สาเหตุแล้วว่าเขาไปปิดคัน
ไป
<laughs> ไปสองคัน
ไปสองคันไปกับคันนี้ครับว่า
ของเราก็เกือบจมเมื่อวานนี้
ผมผมมาขามมาเหลือน้อยเดียว
อ่า
ขามมาปั๊บที่ขาลงข้างหลังกันโอ้กะละ
ก็เลยหนีท่าน
คัน
ถ้าว่าสั้นกันเรียบร้อยคือกัน
แต่มันปีนก็ปีนเรื่องมาว่านี่แต่ไม่รีบขาด
<laughs>
ของแกลงลัดลงข้างล่าง
ก่อน
ครับ
ลัดลงข้างล่าง แล่นลงข้างล่างเลย ข้ามไม่ได้เลยนะมันขาดล่ะมันแล่นลงข้างล่าง พอลงไปปุ๊บน้ำพังมาเลยเนาะ
อ่า
ลงไปแล้วนะมันจะได้แก้แข็งนี่แหละขึ้นได้เอาละมัน
เป็นทีมงานเดียวกันป่ะป๋าทีมงานเฒ่ามักจกน้ำมาน้ำกันแม่นบ่คันนั่น
พอครับ พอครับ
อ๋อคนละทีม
ตัวนั้นของจ่าแซม จ่าแซมเมืองสุรินทร์
เพิ่นอยู่สุรินทร์บ่ครับ
เนี่ย
อ๋อจ่าแซม อันนั้นเป็นทีมของจ่าแซม
เออ แต่เราก็ทำงานร่วมกันนะ
ครับ นี่บอกของป๋าล็อกนี่บอกที่ขุดอยู่นี่บอก
ครับ
ของป๋ามากี่คันเนี่ย
โคคันเดียวหกล้อหกคัน
หกล้อมาหก เป็นงานคิวเนาะ นี่ฝนตกบ่อยๆนี่น้ำฝนบ่ครับป๋า
น้ำฝน
แม่นครับฝนตกจะน้ำท่วม
ก็สูบอยู่นั่นตันยังสูบสูบอยู่
อืม ฝนมาก็เลย เดือดร้อนเลยเนาะ
บัดบ่ลงในบัดเต็มทางขึ้นบ่ได้บัดนี้
เอ้ามันมีวะเนาะไม่ใส่วะเนาะ
นี่แค่เปิดเส้นทางเนาะยังโหดขนาดนี้เนี่ยโอ้ถือว่ามาทันจังหวะพอดีแล้วเที่ยวแรกออกไปด้วยเมื่อสักครู่นู่น
แต่ปกติจะบริเวณจังซี่
<laughs> ปกติแล่นง่ายป่ะปะ
เมียนครับเรียนง่ายอยู่
อ่า
บัดนี้ ฝนตกใส่ทางมันเลยไถไว้บัดนี้มันเลยเละเลยบัด
วันนี้แดดบ่ออกจากเทีย
บ่ครับ
ทีมงานเฒ่ามักจก ทั้งจกทั้งดันแล้ววันนี้ <laughs> อันรถล่อรับนี่เป็นของ ทีมงานเฮ้าน้ำกันบ่ครับ
แม่นครับแต่ตอนนั้น
แม่นครับ ของรถสร้าง
ก็สร้าง
ก็
สร้างยุทธานะ
คือเพิ่นเอารับล่อรับน้ำฟังอย่างเดียว
ครับสร้างมายุทธา
อ๋อหมูเฮ้านี่ขุดน้ำล็อกแล้วไปเทให้เพิ่น
แม่นครับ
อ๋อ
รับอยู่ของยุทธามารับฟัง
ครับครับแบบนี้ก็ดีเลยเนาะเฮาบ่ต้องได้หารถดันรถหยัง
แม่นครับ
ประหยัดประหยัดไปอีกเนาะ นี่เขาทำทางอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวพักกันไว้ก่อนแล้วครับ คันที่จมก็ ยังไม่น่าจะมีอะไรละมั้งนี่ อ่าเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันก่อน ดูกันจุดเดือดๆเนี่ยแหละทีมงานเฒ่ามักจกเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับสวัสดีครับ